สวัสดีครับ อันนี้นั่งไล่นกอยู่กลางนา แดดเปรี้ยงๆเลย นี่ มีร่มมันเดียว ร้อน ดูบรรยากาศ รอบๆนา อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ไล่นกกลางนา ก็ไม่มีอะไรครับ หนึ่งไฟแช็ก สองเราก็จะมีนี่ครับ เขาเรียกว่าลูกบอล เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นลูกบอล เราซื้อมาครับ อันนี้ก็ประมาณถุงนึงก็ เจ็ดสิบแปดสิบบาทประมาณนี้ เราก็จะมาคอยไล่นกกลางนา อันนี้ก็จะเป็นนาที่เขาหว่านข้าวไปแล้ว มันก็จะมีนกพิราบ บินคอยลงมากินเม็ดข้าวที่เขาหว่าน นี่อันนี้ก็เป็น ทุ่งนาครับที่ผมไล่นกอยู่ ก็ยาวไปยันนู่นครับ อันนู้นก็จะเป็นบ้าน ที่บ้าน ก็มีสองแปลงครับเนี่ยยาวๆ ฝั่งนู้นก็ยาวมายันนี่ ยาวไปยันนู่นครับ อันนี้ก็แปลงที่สองก็ยาวไปยันสุดนู่นนะครับ สุดก็คือนู่นน่ะ ไกลๆน่าจะมองเห็นอยู่ อันนี้ก็เป็นร่องน้ำ ร่องน้ำเวลา ข้าวเราโตแล้วเขาก็จะ ดึงน้ำมาใส่ร่องนี้ ก็ให้มันเข้าไปในนาไปเลี้ยงต้นข้าวอีกที ถ้าต้นข้าวเราโต ตอนนี้เขาเพิ่งหว่านไป เพิ่งหว่านก็เขาก็จะ เซาะร่องเอาน้ำออกจาก ในนา เพื่อให้มันแห้งให้ข้าวมันงอก ตอนนี้เราก็นั่งไล่นก ก็ไม่มีอะไรครับ นั่งไล่นกก็เนี่ย น้ำขวดหนึ่ง อันนี้ก็เป็นลำโพงบลูทูธเอาไว้ฟัง เปิดเพลงฟังครับกลางนา เราก็ คอยดูนกที่มันบินมา พอนกมันมาแล้วก็ก็จุด ลูกบอลไล่มัน เดี๋ยวมันก็ไป ก็เนี่ยครับก็อยู่ประมาณนี้ ที่นา ตอนนี้มันก็ประมาณสิบโมง แดดมันก็ร้อนๆหน่อย ถ้าเป็นช่วงเช้าบรรยากาศมันจะดีครับเนี่ย ช่วงเช้าก็มันจะเป็นบรรยากาศ เย็นๆหน่อย ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ แต่ตอนนี้แดดมันเริ่มออกแรงแล้ว ก็จะประมาณนี้ครับ บรรยากาศกลางทุ่งนาก็มีอยู่ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นรอบๆด้าน เพราะตอนนี้เรามานั่งเฝ้าอยู่มันก็ไม่บินมาครับนก แต่ถ้าเราไม่เฝ้ามันเดี๋ยวมันก็บินมา มันก็จะมากินเมล็ดข้าวที่เขาหว่านไว้นะครับ อันนี้เพิ่งหว่านไป อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่าผมนั่งถ่ายไกลหน่อย ก็เนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้ครับ สองแปลง เพิ่งหว่านใหม่ครับนก ตอนนี้นกมันกวน ก็เดี๋ยว เอาไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวผมก็จะนั่งไล่นกต่อไปครับ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกที ขอบคุณครับ